ดาราสาวสวยหมวยแซ่บเปิดใจเคลียร์เรื่องเลี้ยงเศรษฐีถังแตก เป็นสาวสวยอีกคนหนึ่งที่เคยมีประเด็นดราม่าจนถูกวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียล อย่างอิงอิง อิงณภัสร์ แต่เรื่องก็จบไปแล้วต่างเดินหน้าทำงานกันต่อไป แต่ต่อมาก็มีประเด็นให้แฟนๆฮือฮาอีกครั้ง เมื่อทางด้านอิงอิงได้เผยเรื่องเคยเลี้ยงเศรษฐีถังแตกผ่านติ๊กต็อก เรื่องนี้เธอเผยกับสื่อว่า เรื่องเคยเลี้ยงเศรษฐีถังแตกจริงๆ อิงไม่คิดว่าจะเป็นข่าวได้ อิงไม่ขอพูดถึงใครก็แล้วกันค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้มันก็เป็นอดีต ซึ่งมันก็ผ่านมาแล้ว อิงแค่อยากจะบอกว่าในหลายๆเหตุการณ์ทุกอย่างที่อิงเจอมา อิงคิดว่าอย่างน้อยมันอาจจะไปเป็นบทเรียนในชีวิตของใครสักคนได้ อย่างน้อยเราได้ช่วยเหลือคนด้วย ถามว่าเขามาแนวเกาะไหม เขาก็ไม่ได้เกาะนะคะ แค่ในบางครั้งเขาไม่มีเราก็จะต้อง support บ้าง ไม่ได้มาเกาะเลยทีเดียว